ปมเรื่องแต่งงาน ติ๊ก กัญญารัตน์ อีกหนึ่งนางเอกสาวหน้าหวานมากฝีมือของเมืองไทย ติ๊ก กัญญารัตน์ที่ห่างหายจากงานละครไปนาน พร้อมผันตัวเองมาทำงานเบื้องหลัง อย่างรายการท่องเที่ยวชื่อดัง ที่ตอนนี้เจ้าตัวทำมานานมากแล้ว เรียกได้ว่าไปไหน ใครก็เรียก ติ๊ก say hi ไปแล้วล่ะค่ะ เพราะอะไรถึงไม่รับละครแล้ว จริงๆอยากเล่นนะ แต่ว่าตอนที่ไม่ได้รับเล่น อาจเป็นเพราะว่าพอถึงช่วงวัยหนึ่งของวัยรุ่น ที่เราทำงานตั้งแต่เลข1จนมาถึงเลข3เนี่ย มันตัน ช่วงนั้นนักแสดงไม่เยอะขนาดนี้ เขาก็จะใช้เราซ้ำๆ เรารู้สึกว่าทำงานมาตั้งแต่10กว่า เรารู้สึกว่าเหนื่อย เราอยากเบรก แต่ไม่คิดว่าการเบรกจะเปลี่ยนชีวิตอีกนานเลย ซึ่งถือเป็นการเปิดโอกาสให้นักแสดงหน้าใหม่ด้วย แล้วมีคนติดต่องานละครมาไหม ก็มีติดต่อละครเข้ามานะ แต่ด้วยความที่ตัวเราไม่พร้อมในด้านของร่างกาย เพราะเราเดินทางบ่อย แล้วก็มีสิ่งต่างๆในร่างกายที่มีการเปลี่ยนแปลงด้วย เลยไม่มั่นใจ ช่วงที่เบรกละครเรากำลังรุ่งเลย สาเหตุที่เบรกจริงๆ ไม่ใช่แค่เบื่อ แต่มีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นหรือเปล่า ไม่ซับซ้อนเลย คือเรารู้สึกว่าอยากเบรก ช่วงหนึ่งแค่นั้น แล้วก็ผันตัวเองไปทำเบื้องหลัง อยากทำรายการของตัวเอง อยากทำอะไรที่มันเป็นของเรา เราอยากเติบโต รู้สึกเสียดายไหม เพราะดาราในรุ่นของพี่ทุกวันนี้ เขาก็ยังเป็นนางเอกได้อยู่ ถ้าณวันนี้บอกเลยว่าเสียดาย เวลามันย้อนกลับไปไม่ได้ เพราะอายุเราที่เปลี่ยนแปลงไปทุกวันตามวันเวลา ต่อให้เราลงไปเล่นละคร เรารู้สึกว่าคนเขาไม่เชื่อเราแล้ว เพราะเราโต เราทิ้งช่วงไป เราเสียดาย เราทิ้งตรงนั้นไปทำไม แทนที่เราจะโกยตรงนั้นไปก่อน ให้คนดูได้อิ่มกับเรามากกว่านี้ก่อน แล้วค่อยผันตัวเอง ตอนนี้เสียดายที่มันย้อนกลับไปไม่ได้ แล้วถ้าย้อนไปได้จะอยากพักไหม ไม่พักค่ะ คือถ้ามีคนชี้แนะว่าให้เราทำคู่ขนานกันไปได้ เราคงไม่เบรกตัวเอง แล้วถ้ามีละครติดต่อมาให้รับบทแม่จะรับไหม บทแม่หรอ ก็รับค่ะ คือจริงๆขออะไรก็ได้ ที่เป็นบทแล้วรู้สึกว่าตัวเองมีส่วนในตัวเรื่องด้วย การกลับไปมันต้องมีอะไรให้เราเล่น ถ้ามีบทดีๆก็จะรับเล่นค่ะ ในยุคที่พี่ติ๊กเป็นนางเอกมีความกดดันกว่าไหม ถ้าเทียบกับน้องๆยุคนี้ กดดันกว่าน้องในยุคนี้มาก ยุคนี้คือเป็นยุคอิสระ ยิ่งทำอะไรที่อิสระ ทำอะไรที่เปิดให้คนรับรู้มากขึ้น กลายเป็นว่ายิ่งดังมียอดคนติดตามเยอะขึ้น ยิ่งทำอะไรที่เป็นแง่ไม่ค่อยดี กลายเป็นว่ามีคนกลับผลักดันเขามากขึ้น ในขณะที่ยุคของติ๊ก ถ้าใครทำอะไรที่ผิด คุณไม่มีสิทธิ์รับงาน ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำงานกับใครได้เลย เขาห้ามเรื่องของไม่ดีต่างๆ เพราะเราเป็นคนของประชาชน เรื่องแฟนก็ห้าม แล้วเรื่องที่เราไม่ต่อสัญญากับช่องช่องหนึ่ง เป็นเพราะอะไร เพราะตอนนั้นก็ดังมากนะ ตอนนั้นเราอยู่ช่องนั้นก็นานพอสมควร มีตัวละครอยู่แค่3ตัวเอง ใช้งานอยู่แค่ติ๊ก กบ น้ำผึ้ง ผลัดกันเล่นอยู่3คน เรามองว่าละครช่องอื่นๆ เรามองพี่ๆช่องอื่นๆ ที่เขาเล่นหลากหลายบทบาท หลากหลายผู้ร่วมงาน เราอยากได้บทหลากหลาย เราอยากลองเล่นกับพระเอกคนอื่นๆ ที่เขากำลังอินกัน ยอมรับว่าตอนนั้นเราก็มองพี่หนุ่มยอมรับว่าตอนนั้นเราก็มองพี่หนุ่มศรราม ว่าพี่เขาอยู่ช่องนี้ แล้วเขาก็ย้ายไปอยู่อีกค่ายหนึ่ง แล้วเขาก็ไม่ได้เล่นทั้งช่องนี้กับช่องนี้ มันได้หลากหลายจริงๆ เราไม่ได้อยากไปอยู่กับใครเลย อยากได้ร่วมงานหลากหลายโอกาส เพราะเราได้แต่บทพีเรียดเกือบทุกเรื่อง แล้วเรื่องความรักล่ะ ตอนนี้โสดหรอ ก็ถือว่าโสดนะ ถามว่ามีไหมก็มีเข้ามาบ้างเพียงแต่ว่าการอยู่แบบนี้เราสบายใจ ถ้าเปิดไปแล้วไม่ใช่ เราก็เสีย เวลาเปิดทีนึงหลายๆคนก็ต่างมาจ้องคนของเรา มันเหนื่อย เคยมีความฝันอยากใส่ชุดเจ้าสาวแบบเพื่อนๆไหม มีค่ะ ทุกครั้งที่ไปงานแต่ง ทุกครั้งที่บ่าวสาวขึ้นเวที ทุกครั้งที่เขามีถ้อยคำกันดีๆ และรู้สึกไปกับเขาทุกครั้ง